สรุปข่าวฟุตบอลไทยวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 ลำพูน วอริเออร์ทีมอันดับ 9 ของตารางไทยลีก 1 ฤดูกาลที่ผ่านมาได้ประกาศคว้าตัวเจฟเฟอร์สัน แอสซิสดาวยิงชาวบราซิลจากสโมสรบาหลี ยูไนเต็ดทีมในลีกสูงสุดของอินโดนีเซียเข้าร่วมทีมในฤดูกาลหน้าอย่างเป็นทางการเจฟเฟอร์สัน แอสซิสวัย 29 ปีสูง 185 เซนติเมตรมีความสามารถในการทำประตูที่โดดเด่นโดยในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาลงเล่นให้บาหลี ยูไนเต็ดทั้งหมด 35 นัดยิงไป 15 ประตูและทำ 2 แอสซิสต์นอกจากนี้เขายังมีประสบการณ์การค้าแข้งในหลายประเทศเช่นบราซิล มอนตา UAE และอินโดนีเซียซึ่งการย้ายมาร่วมทีมลำพูนวอริเออร์ในครั้งนี้ทำให้ทีมมีความหวังในการเสริมความแข็งแกร่งในเกมรุกเพื่อเตรียมตัวลุยศึกในฤดูกาลใหม่ก่อนรับชมข่าวต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเรานะครับถ้ากดแล้วไปชมข่าวต่อไปกันเลยครับ ลำพูนวอริเออร์ทีมในศึกฟุตบอลไทยลีก 1 ประกาศคว้าตัววิคเตอร์ คาร์โดโซปราการหลังจอมแกร่งชาวบราซิลจาก บีจี ปทุมยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวเพื่อร่วมทีมในฤดูกาลหน้าอย่างเป็นทางการวิคเตอร์ คาร์โดโซวัย 34 ปีสูง 194 เซนติเมตรมีความสามารถในการเล่นในตำแหน่งกองหลังอย่างยอดเยี่ยมโดยในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาลงเล่นให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดทั้งหมด 18 นัดยิงได้ 4 ประตูวิกเตอร์เริ่มต้นการค้าแข้งในลีกบราซิลและย้ายมาค้าแข้งในประเทศไทยครั้งแรกกับอุบล UMT ยูไนเต็ดเมื่อปี 2015 ก่อนจะย้ายไปสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดและมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์หลายรายการการย้ายมาร่วมทีมลำพูนวอริเออร์ในครั้งนี้ทำให้ทีมมีความหวังในการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับสำหรับฤดูกาลใหม่ ระยอง เอฟซี ทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลไทยลีกได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวดาบิด คูเอร์บา กองกลางจอมเก่าชาวสเปนจากสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดเพื่อเสริมทัพในฤดูกาลหน้าอย่างเป็นทางการดาบิด คูเอบา วัย 33 ปีมีประสบการณ์มากมายในการเล่นในตำแหน่งกองกลางโดยเขาย้ายจากเชียงใหม่ FC มาอยู่กับขอนแก่นยูไนเต็ดในช่วงเลขที่ 2 ของฤดูกาลที่ผ่านมาและได้ลงเล่นในศึกไทยลีก 1 รวม 12 นัด คูเอบาเริ่มต้นการค้าแข้งในลีกสเปนกับบียาเรอันและย้ายมาค้าแข้งในประเทศไทยครั้งแรกกับหนองบัวพิชยา FC ในปี 2019 การย้ายกลับมาระยอง FC ครั้งนี้ทำให้ทีมมีความหวังในการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางเพื่อเตรียมตัวลุยศึกฤดูกาลใหม่ ลำปาง FC ทีมในศึกไทยลีก 2 ได้ประกาศคว้าตัวนนทวัช วันนิจกองหน้าจากวิทยาลัยพิชญบัณฑิตเพื่อเตรียมลุยศึกไทยลีก 2 ฤดูกาลหน้าอย่างเป็นทางการนนทวัฒน์วัย 19 ปีเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการทำประตูและมีประสบการณ์ในการเล่นในลีกไทยเขาเริ่มต้นการเล่นฟุตบอลจากเตะบอลเดินสายแถวบ้านในอำเภอศรีบุญเรืองและมาคัดตัวเข้าพิชยาอาเคดามี่ซึ่งเขาได้สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมในระดับเยาวชนนนทวัฒน์เคยเป็นนักเตะในยุทธลีก 17 ปีรองแชมป์ภาคและแข่งระดับประเทศเขายังเคยอยู่กับอุดรยูไนเต็ดในไทยลีก 3 และล่าสุดลงแข่งในศึกเซมิโปรลีกกับวิทยาลัยพิชญบัณฑิตการย้ายมาร่วมทีมลำปาง FC ครั้งนี้ทำให้นนทวัฒน์มีโอกาสในการพัฒนาฝีเท้าและสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมในการลุยศึกไทยลีก 2 ฤดูกาลหน้า ศรีสะเกษ ยูไนเต็ด ทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีก 2 ได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัว ไคเก้ ริเบโร กองกลางริมเส้น ชาวบราซิล จาก พีทียูมปทุมธานี FC เพื่อเสริมทัพในฤดูกาลหน้าอย่างเป็นทางการ ไคเก้ ริเบโร วัย 31 ปี เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ และความสามารถในการเล่นในตำแหน่งกองกลางริมเส้น เขาผ่านการค้าแข่งกับหลายทีมในประเทศไทย รวมถึงพัทยายูไนเต็ด บางกอก FC สายมิตรกบินยูไนเต็ด ปลวกแดงยูไนเต็ด เกษมบัณฑิต FC สระบุรียูไนเต็ด และสุโขทัย FC ไคเก้ ริเบโร เป็นการเสริมทัพต่างชาติรายที่ 3 ของศรีสะเกษ ยูไนเต็ด เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนสู้ศึกไทยลีก 2 ฤดูกาลหน้า ที่จะเปิดสนามในวันที่ 10 สิงหาคม 2567 การย้ายมาของเขาเพิ่มความแข็งแกร่งให้ทีมในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ โปลิศ เทโร FC ทีมในศึกไทยลีก 2 ได้ประกาศคว้าตัว ติอาโก ดูแชน กองหลังชาวบราซิล เพื่อเสริมทัพในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 อย่างเป็นทางการ ติอาโก ดูแชน วัย 27 ปี มีประสบการณ์และความสามารถในการเล่นในตำแหน่งกองหลัง โดยเขาเคยค้าแข้งให้กับหลายทีมในบราซิล เช่น ซานโตส FC ตูปี FC แซมไปโอ กเรีย FC และในประเทศไทยกับอยุธยายูไนเต็ด นอร์ทกรุงเทพ และล่าสุด อีสปอร์ตคาลูเบโนโรเอสเต การย้ายมาร่วมทีมโปลิศ เทโร FC ในครั้งนี้ ทำให้ทีมมีความหวังในการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับ เพื่อเตรียมตัวลุยศึกในฤดูกาลใหม่ ติอาโก ดูแชน ได้เผยถึงการย้ายมาร่วมทีมครั้งนี้ว่า มีความสุขมากที่ได้กลับมาเล่นที่ประเทศไทย และได้สวมเสื้อโปลิศ เทโร FC ฉันจะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด เพื่อให้ทีมได้กลับขึ้นไปเล่นฟุตบอลไทยลีก1อีกครั้ง นาธาน โอลิเวียร่า กองหน้าชาวบราซิล ได้โพสต์ลา ปัตตานี FC หลังไม่ได้รับการต่อสัญญาใหม่กับทีม โดยในฤดูกาลที่ผ่านมา นาธาน โอลิเวียร่า ยิงไปทั้งหมด 21 ประตู ทำให้เขาเป็นอันดับที่ 3 ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของสโมสร การโพสต์ลาในครั้งนี้ นาธานได้แสดงความขอบคุณต่อทีม โค้ช เพื่อนร่วมทีม และแฟนบอล ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยเขาได้กล่าวว่า ผมขอกล่าวคำอำลาทุกท่านด้วยความซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นโอกาสคำสอน และมิตรภาพ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในเส้นทางของตน การอำลาในครั้งนี้ทำให้ปัตตานี FC ต้องหากองหน้าคนใหม่มาแทนที่นาธานในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ พร้อมทั้งแฟนบอลต่างรอติดตามข่าวสารการย้ายทีมครั้งต่อไปของนาธานอย่างใกล้ชิด สงขลา FC ทีมในศึกไทยลีก 3 ได้ประกาศคว้าตัว สุภกรเพชรรัตน์กองหลังจาก MS นครศรีซิตี้อย่างเป็นทางการ เพื่อเตรียมลุยศึกไทยลีก 3 ฤดูกาลหน้า สุภกรเพชรรัตน์วัย 27 ปี เริ่มพัฒนาฝีเท้าจากการเป็นเด็กฝึกที่นครศรียูไนเต็ด U21 ก่อนจะเริ่มเล่นอาชีพครั้งแรกให้กับเมืองคนดียูไนเต็ดและเล่นให้กับ MS นครศรีซิตี้ใน 2 ฤดูกาลล่าสุด การย้ายมาร่วมทีมสงขลา FC ในครั้งนี้ทำให้สุภกรมีโอกาสในการสร้างผลงาน และพัฒนาฝีเท้าในลีกที่ใหญ่ขึ้น พร้อมทั้งช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของทีม โดยสุภกรจะสวมเสื้อหมายเลข 31 ในการแข่งขันฤดูกาลหน้านี้ ซึ่งแฟนบอลต่างหวังว่าเขาจะนำพาความสำเร็จมาสู่ทีมอย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวฟุตบอลใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้อัปเดตข่าวสารกันทุกวัน ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ